Personal Protective Equipment for Work Personal Protective Equipment for Work คืออะไร ใครตอบได้บ้าง Personal Protective Equipment for Work ก็คืออุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากการทำงานส่วนบุคคลนั่นเอง มีความหมายอย่างไร มาดูกัน อุปกรณ์การป้องกันอันตรายจากการทำงาน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามีไว้ป้องกันอันตรายจากการทำงาน มีหลากหลายรูปแบบ ในการป้องกันส่วนต่างๆ ที่จะได้รับอันตราย จะมีอะไรกันบ้างนะ ตามพี่นกฮูกมาดูกันเลย รูปแบบที่หนึ่ง ชุดนิรภัย Safety Suit ชุดนิรภัยมีหลายชุด มีหลายประเภทแบ่งออกเป็นดังนี้ หนึ่ง ชุดป้องกันสารเคมี ทำมาเพื่อให้ทนกับสารเคมี ประกอบไปด้วยโพลิเมอร์และใยสังเคราะห์ ชุดที่สอง ชุดป้องกันความร้อน ทำให้ทนกับความร้อนเช่น ผ้าที่ทอจากใยแข็ง ด้านนอกเคลือบด้วยอลูมิเนียม ชุดที่สาม ชุดป้องกันสารตะกั่ว เป็นเสื้อคลุมที่มีการเคลือบด้วยตะกั่วที่ผิวหรือพลาสติกฉาบด้วยสารตะกั่ว รูปแบบที่สอง หมวกนิรภัย Safety Helmet ตัวหมวกทำด้วยพลาสติกหรือโลหะไฟเบอร์ สายพยุงได้แก่ สายรัดศีรษะทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง สายรัดคาง ให้เกิดการกระชับยิ่งขึ้น คุณสมบัติ ประเภทที่หนึ่ง ใช้สำหรับงานทั่วไป เช่น งานก่อสร้าง ประเภทที่สอง ใช้สำหรับงานที่มีไฟฟ้าแรงสูง และประเภทที่สาม ใช้สำหรับงานที่มีบริเวณ รูปแบบที่สาม ถุงมือนิรภัย Safety Glove ถุงมือนิรภัยมีหลายแบบ เช่น หนึ่ง ถุงมือใยหิน ใช้สำหรับงานที่ต้องสัมผัสกับความร้อน สอง ถุงมือใยโลหะ ใช้สำหรับใช้สิ่งของที่มีคม และ สาม ถุงมือยางชนิดไวนิล ใช้สำหรับการสัมผัสกับสารเคมี รูปแบบที่สี่ แว่นตานิรภัย Safety Glasses มีสองแบบคือ หนึ่ง แบบครอบตา ใช้ป้องกันวัตถุกระแทกเหมาะกับงานสกัด สอง ป้องกันสารเคมี สาม ป้องกันแรงจ้า รังสี และความร้อน แบบที่สอง แบบป้องกันทั้งใบหน้า เป็นวัตถุโค้งครอบใบหน้า ป้องกันอันตรายจากสารเคมี การกระเด็น ป้องกันใบหน้าและลำคอ รูปแบบที่ห้า ที่อุดหูนิรภัย Safety Earplug มีหลายประเภท เช่น หนึ่ง สำลีหรือฝ้ายช่วยลดความดังได้ แปด เดซิเบล อะคริลิกช่วยลดความดังได้ สิบแปด เดซิเบล ใยแก้วช่วยลดความดังได้ ยี่สิบ เดซิเบล ยางซิลิโคนช่วยลดความดังได้ สิบห้าถึงสามสิบ เดซิเบล ที่ครอบหูช่วยลดความดังได้ ถ้าชนิดที่มีความดังมากจะช่วยลดความดังได้ สี่สิบ เดซิเบล และชนิดปานกลาง สามสิบห้า เดซิเบล รูปแบบที่หก รองเท้านิรภัย Safety Shoe รองเท้านิรภัยมีหลายประเภท เช่น หนึ่ง รองเท้าหัวเป็นโลหะ รับน้ำหนักได้ สองพันห้าร้อย ปอนด์ ทนแรงกระแทกได้ ห้าสิบ ปอนด์ และตกจากที่สูงได้ หนึ่ง ฟุต สอง รองเท้าป้องกันสารเคมี ทนกับสารกัดกร่อน เช่น ไวนิล นิโอพรีน สาม รองเท้าชนิดหุ้มข้อ ใช้ในงานไฟฟ้าหรืองานที่ได้รับอันตราย ป้องกันการกระเด็นของวัตถุที่รุนแรง รูปแบบที่เจ็ด เข็มขัดนิรภัย Safety Belt เข็มขัดนิรภัยประกอบไปด้วย เชือกนิรภัย ตัวเข็มขัดทำด้วยฝ้าย เช่น ไนลอน สอง สายรัดตัวนิรภัย หรือสายพยุง ทำจากวัตถุประเภทเดียวกับสายเข็มขัดนิรภัย แต่มีด้วยกันสามแบบคือ แบบคาดอก คาดเอว และลำตัว สาม สายช่วยชีวิต เป็นเชือกที่มีความเหนียวมาก และจะยึดเกาะกับตัวอาคาร จะมีที่ต่อกับเสื้อนิรภัย และเข็มขัดนิรภัย รูปแบบที่ แปด หน้ากากนิรภัย Safety Respirator แบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง หน้ากากกรองอนุภาค ป้องกันฝุ่นและควัน และ สอง หน้ากากกรองก๊าซไอระเหย ป้องกันก๊าซสารระเหยจากการทำงาน รูปแบบที่ เก้า เสื้อสะท้อนแสง Reflective Clothing เสื้อสะท้อนแสงเป็นเสื้อที่มีวัตถุมาติดกับเสื้อ มีลักษณะเป็นไฟกระพริบ ป้องกันการเกิดอันตรายจากการทำงานในที่มีแสงน้อย งานที่ต้องใช้เสื้อสะท้อนแสงคือ หนึ่ง งานตำรวจจราจร สอง งานทำเหมือง สาม งานทำแท่นขุดเจาะ และ สี่ งานที่ต้องทำในอุตสาหกรรม เป็นไงกันบ้างน้องๆ ได้รู้จักกับอุปกรณ์การป้องกันความปลอดภัยกันหรือยังครับ วันนี้พี่นกฮูกได้นำเอาสาระความรู้และวิธีการปฏิบัติมาให้น้องๆได้เรียนรู้และนำไปใช้ให้ถูกวิธีกันครับ สุดท้ายนี้พี่นกฮูกขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและติดตาม อย่าลืมปฏิบัติให้ถูกวิธี และที่สำคัญอย่าประมาทกันนะครับ วันนี้พี่นกฮูกไปก่อนครับ Thank you.
สมาชิกของกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวรุ่งทิพย์เป้าทอง รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอง นางสาวณัฐิชาจันทนา รหัส หนึ่งศูนย์สอง สาม นางสาว Ruchiporn Yoddamnoen รหัส หนึ่งสี่หนึ่ง และ สี่ นางสาวอนิชารอดศรี รหัส หนึ่งสี่แปด สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ปีสาม